ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูฟ้าในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสำนวนไทยแสนสนุก มารู้จักความหมายของสำนวนไทยกันนะคะ สำนวนหมายถึงโวหารทำนองพูด ถ้อยคำที่เรียบเรียงเป็นภาษาที่ถูกต้อง สำนวนไทยจะมีความหมายโดยนัย เป็นลักษณะความหมายเชิงอุปมาเปรียบเทียบ จะไม่แปลความหมายตรงตามตัวอักษร จึงฟังแล้วมักจะไม่ได้ความหมายของตัวมันเอง ต้องนำไปประกอบกับบุคคล เรื่อง หรือเหตุการณ์ที่จะได้ความหมายเป็นคติเตือนใจ เช่นเดียวกับคำที่เป็นสุภาษิตค่ะ มาเรียนรู้สำนวนไทยกันนะคะเด็กๆ ในรูปภาพมีหมูหนึ่งตัว มีดินเกาะที่หางเต็มไปหมดเลย ตรงกับสำนวนอะไรคะเด็กๆ ดินพอกหางหมู หมายถึง นิสัยที่ชอบปล่อยให้การงานค้างค้างสะสมผัดวันประกันพรุ่ง ในรูปภาพ เด็กผู้ชายกำลังขี่ช้างไล่จับอะไรคะเด็กๆ ซึ่งตรงกับสำนวนว่า ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึง การลงทุนมากแต่ได้ผลนิดหน่อยค่ะ ในรูปภาพ มดพูดว่า ว่าไงจ๊ะรูปหล่อ ที่ก้นของมดนะคะ มดแดงเวลาที่เราจับหรือขยี้มันจะมีกลิ่นเปรี้ยวๆฉุนๆออกมา ดังนั้นข้อนี้ตรงกับสำนวนคำว่า ปากหวานก้นเปรี้ยว พูดจาอ่อนหวาน แต่ไม่จริงใจค่ะ ในรูปภาพเด็กผู้หญิงปรุงอาหารสุกแล้วนำใบผักมาโรยข้างหน้า ซึ่งตรงกับสำนวนอะไรคะเด็กๆ ผักชีโรยหน้า หมายถึงการทำความดีเพียงเพื่อให้ผู้อื่นเห็นว่างานเสร็จแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งนั้นยังไม่สำเร็จ ในรูปภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 กำลังปิดทองด้านหลังพระพุทธรูป ตรงกับสำนวนอะไรคะ ปิดทองหลังพระ หมายถึงการทำความดีแต่ไม่ได้รับการยกย่อง เพราะไม่มีใครเห็นคุณค่า ในรูปภาพ น้ำกำลังแห้งลดลงไป มีตอผุดขึ้นมา ตรงกับสำนวนอะไรคะเด็กๆ น้ำลดตอผุด หมายถึงคนที่ปกปิดการกระทำความผิด สิ่งที่ไม่ดีไว้ แต่ต่อมาถูกเปิดเผยออกมาให้เห็น ในรูปภาพ โจรฆ่าคนแล้ววิ่งหนีไป ตำรวจจับแพะไว้ ตรงกับสำนวน แพะรับบาป หมายถึงคนที่รับเคราะห์แทนผู้อื่น ในรูปภาพ ชายผู้หนึ่งถือดาบไว้ เมื่อชักปลอกดาบออก คมในดาบนั้นมีความประกายเงาวาว ตรงกับสำนวนอะไรคะเด็กๆ คมในฝัก หมายถึง มีความรู้ความสามารถ แต่เมื่อยังไม่ถึงเวลาก็ไม่แสดงออกค่ะ ในรูปภาพ เด็กผู้ชายเล่นน้ำและในมือของเด็กผู้ชายก็จับปลาไว้มือละ1ตัว ตรงกับสำนวนอะไรคะเด็กๆ จับปลาสองมือ มีความหมายว่า การที่คนคนหนึ่งทำสิ่งใดที่ยากพร้อมๆกัน ทำให้ล้มเหลวทั้งสองสิ่งนั้น ในรูปภาพ น้ำกำลังขึ้น เด็กผู้ชายรีบตักน้ำ ตรงกับสำนวนอะไรคะเด็กๆ น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึงเมื่อมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามา ให้รีบคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ ค่ะ เมื่อเราเรียนสำนวนกันจบแล้ว เราก็อย่าลืมมาทำใบงานเรื่องสำนวนไทย ซึ่งใบงานสำนวนไทยเนี่ยให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ ไปเติมหน้าความหมายของสำนวนนั้นๆให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะเด็กๆ อย่าลืมเขียนให้สวยๆนะคะ ท้ายที่สุดแล้ววันนี้ครูฟ้าก็มีความรู้ดีๆ หรือเกร็ดความรู้เล็กน้อยมาฝากเด็กๆ ในช่วงภาวะโควิดนะคะ ล้าง ลด เลี่ยง ล้างคือเมื่อเรานำมือของเราไปสัมผัสจับต้องอะไรแล้ว หมั่นล้างมือบ่อยๆ ลด เราลดเลี่ยงโดยการใส่หน้ากากอนามัย เพื่อความปราศจากเชื้อโรคต่างๆ เลี่ยงคือการหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ชุมชนแออัด และเว้นระยะห่างนะคะ วันนี้ก็เรียนจบแล้วนะคะในเรื่องสำนวนไทย บ๊ายบายค่ะเด็กๆ